สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีริยาวันเนอร์ค่ะ แสงเข้านิดนึงนะ วันนี้ตรงกับวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แสงมันเข้าอะค่ะ โทรศัพท์มันเป็นไรไม่รู้ โทรศัพท์เนี่ย Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สอง เอส นะคะ เครื่องมันเก่าแล้ว แสงมันก็เลยเข้าอะค่ะ นะคะ แสงมันเข้านิดนึงอะนะคะ สวัสดีค่ะ